คุณผู้ชมคะอย่างที่เรารายงานต่อเนื่องไม่ใช่แค่ข้าวนะคะยางพาราก็ราคาดีขึ้นเช่นกัน เกษตรกรชาวสวนยางทยอยนำน้ำยางสดไปขายให้กับสหกรณ์การเกษตรทุ่งยาวจำกัดอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะก็บอกว่ายังคงเปิดรับซื้อตามปกติแม้เกษตรกรส่วนใหญ่จะหยุดกรีดในฤดูยางผลัดใบมีเกษตรกรส่วนน้อยหรือไม่ถึง20%ที่ยังคงกรีดยางเพราะราคาดีที่สุดในรอบหลายปีนะคะเกษตรกรชาวสวนยางบอกตรงกันแม้น้ำยางจะน้อยกว่าช่วงปกติครึ่งหนึ่งจากเดิมเนี่ยเขาเคยกรีดกันได้เฉลี่ยวันละ 120-130 กิโลกรัมในช่วงฝนตกชุกเนี่ยค่ะก็ แต่ในช่วงฝนตกชุกไม่ได้กรีดยางเพิ่งมาเปิดกรีดเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาน้ำยางลดลงเหลือประมาณ 50-60 กิโลกรัมแต่ราคาจูงใจสูงกว่า 1 เท่าตัวนะคะทำให้รายได้ใกล้เคียงกับช่วงปกติขณะที่เกษตรกรอีกคนบอกว่าถ้าราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 30 บาทก็คงจะหยุดกรีดไปนานแล้วขณะนี้เลือกกรีดแบบวันเว้นวันค่ะประธานสหกรณ์การเกษตรทุ่งยาวบอกนะคะว่าปกติสหกรณ์มีเครือข่ายรับซื้อน้ำยางทั้งหมด 16 กลุ่มสมาชิกกว่า 220 คนได้น้ำยางสดต่อวัน 20-30 ตันแต่ขณะนี้เครือข่ายนำน้ำยางมาส่งประมาณ 5 กลุ่มเท่านั้นน้ำยางสดเหลือประมาณ 6-7 ตันต่อวันน้ำยางหายไปจากระบบจำนวนมากนะคะราคาน้ำยางสดรับซื้อทั่วไปกิโลกรัมละ 74-75 บาทยางแผ่นดิบกิโลกรัมละ 88 บาทค่ะส่วนยางแผ่นรมควันกิโลกรัมละ 90 บาทค่ะ
กรีดไป 70% แล้วครับ ตอนนี้ที่เปิดกรีดก็เฉพาะในบางส่วนเพราะว่าของสหกรณ์และวิสาหกิจเนี่ยเราทำพื้นที่อยู่ในภายใต้ของอำเภอปะเหลียนอำเภอปะเหลียนเนี่ยเราทั้งหมด 9 ตำบลเนี่ย ในแต่ตำบลตอนนี้เหลืออยู่แค่ประมาณ 20-30% เองครับ ถ้าหากว่าปกติเนี่ยเราจะมีน้ำยางสดจากสมาชิกวันละประมาณ 20-30 ตัน ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ 6 ตันถึง 10 ตันไม่เกินนั้นครับ 6 ตัน 7 ตัน
ไปดูราคายางพาราหน่อยค่ะราคารับซื้อวันที่ 17 มีนาคมนะคะยางแผ่นลมควันชั้น 3 ในกิโลกรัมละ 89 บาทยางแผ่นดิบคุณภาพดีกิโลกรัมละ 85 บาท 50 สตางค์และน้ำยางสดกิโลกรัมละ 73 บาท 50 สตางค์นะคะมีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่องไปจนกว่าจะถึงฤดูเปิดหน้ายางในกลางเดือนเมษายนนี้นะคะ
ซื้อต้นยางมาจาก